สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านมื้อนี้ก็มีพ่อ FC กับแม่ FC มาหา พ่อพ่อแดงกับ
ครับแม่แม่ยังครับ
กับแม่หยัง
มันฝนค่ะ
แม่น้ำฝนมาหา FC เพิ่นมาหา
ฮะ นี่ครับเพื่อน เอาเครื่องของนะครับ มาให้เฮาไปแจกอยู่สปปลาวนะครับ
แม่น
เดี๋ยวเตรียมรถเลยพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งของก่อนเดี๋ยวค่อยไปเบิ่ง
ดึงออกมาก็ได้ดึงดึงออกมาให้ไอ้ฟางข้างล่างมันหน่อยนึง
นี่ครับ เพิ่นอยู่อุดอนนี่แหละครับเพราะว่า
มันจะ
รอบที่แล้วเพิ่นก็มาในน้ำพางคุณนะป้าดของผู้ใหญ่ใจดีนะครับนี่
แม่น คือหลายแท้ อันพ่อเพิ่นเคยมาสองเทื่อแล้วแหละตอนครั้งนึงเพิ่นก็เอาเอาของมาให้กับเอาหน่อไม้มาฝากน้องฝาง
ปีกายนี่เนาะ
แม่นปีกายนี่
พ่อหยุดอยู่อำเภอเมืองเนาะ
มันตากมันตาก
บ้านตาก นี่ใกล้ๆเฮานี่แหละประมาณสามสิบสี่สิบกิโล
อยู่อุดรนี่แม่นบ่
สี่สิบกี่สามสิบสี่สิบโลนี่แหละของเต็มเลย
ใส่รถลงไว้ก่อนก็ได้ลูกบ่ต้อง
ฮะ เอาลงเลยบ่
เอาเอาใส่รถใหญ่นี่ไว้ก่อน
ท่านใหญ่ปะ
เอาไอายมาถือกล้องไอ้นะไอายจะเอาว่างไว้นี่เอาว่างไว้นี่ก่อนก็ได้ ได้
วางเลย
ว่างไว้นี่ก่อน
มันสุกไหม
ได้เสร็จไม่ว่างนางได้กี่คนดอกให้น้องไอายมาถือกล้องให้
ร้อยบ่
เอา
บ่ตากูบอกว่าเปลี่ยน
เอาสารมาผูกก็ได้
ดูสุกคมอยู่เนาะ
ยัง
กลางก็ได้ทางเนี่ย
อ๋อพี่น้องมึงเสื้อผ้านะครับ
คุณแม่ ลมแสงสีดาเลย
ครับเป็นการแบ่งปันน้ำใจนะครับพี่น้องไอ้ผู้เพิ่นบ่มีครับอะเพิ่นบ่มีอหย่างเนี้ยนี่
อันอันอันนั้นสิเอาไปวัดแบบอันนี้
ครับผมเพิ่นอยากมาทำบุญพร้อม
อันใดเพิ่นบ่เอา
เดี๋ยวบ่ยังบ่ยังเอาเก็บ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 ลงมาแล้วเขาจะขนขึ้น
จ้าว่าเป็นหยังค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิอันนั้นขึ้นดอกว่าเป็นหยังเพราะมันอัดกันเขาว่านะ
ป๊าดรถของ
เอาใส่คิดไปก่อนเดี๋ยวเอาไปแล้วเอาไปแล้วไม่ได้แล้ว
รอบที่แล้ว
ค่ะ
พอแดงเพิ่นเอามาให้อีกชุดหนึงแล้วปีกายนี่ละเข้าไปกับทีมงานเข้าของไอ้วุฒินี่ละ
พวกผักพวกบะเขืออันอันอันอยู่นี่มีหอมปลอมบ่ล่ะยายหอมปลอมบ่
มีมีครับ
มีอยู่บ่
ครับนี่
อยู่หน้าบ้าน
บ่บ่อยู่นี่เนี่ยมีมีบ่หอมปลอมอยู่นี่
มีมีครับมีมี
เดี๋ยวไปแจกต้องคุณนำ
เพิ่นเดี๋ยวลงไหกันบ่มี
กล้วยก็จะไปฝากเอื้อย
โอ้มันบ่มีเดี๋ยวลงไห
ไอ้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 ถุงน้อยนี่มันจะไปในบ้านผือ แต่ว่าถุงใหญ่เอาลงนี้
จ้า
จ้ะจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแยกก็ได้
แต่ถ้าแยกเอาลงมาก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวถุง
จ้า
ก่อนเดี๋ยว
น้อยๆที่มันพอคัด
เดี๋ยวค่อยค้นคืนในตา
โอเคโอเค
เออถ้าทำมีถุงน้อยอยู่หันกับบ่ต้องเอาลงก็ได้เอาเอาแต่ถุงใหญ่ลงฮะ
เอาแตะทุงใหญ่แมันบ่
จ้า
โอเคโอเค
เหนื่อยแล้วนะคำผางเลย
โอ้โหเฮ็ดเลือดออกมาได้ยังไงเนี่ย
ไม่ได้วิ่งอายุ
ไม่ก็เขาก็ถ่ายคลิปไง
พ่อพ่อจะเอาไปบ้านได้อีกเนี่ย
ก่อนก่อนก่อนถึงไอ้บ้านผือแยกขวาบ้านอะไรนะ
ป้าเสียฟ้าเลย
มันระเบิด
โอ้ อันนี้ อันนี้เอาไปต้องพื้นมาครับ
ไม่ไม่เอาเอาลงตรงนี้กันมันมันมีอันใหญ่ๆแต่ว่าอันเอออันนี้ อันนี้ลงนี่แหละนี่ถ้าถุงเล็กแบบนี้เนี่ยนี่นี่นี่
จับนะ โอ้
ถ้าถุงเล็กไม่เอาเออนั้นใหญ่นั่นน่ะพกไหวไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ ฟ้าพี่น้องผมละรีบวนรถปานรถผมไปเล่าคุณเมืองโลกรถขั้นนี้ไหวรถจริงเนี่ยพี่น้อง
แต่ว่าหม้อเราไม่ต้องนะหม้อมันเอาไปถวายพระเดี๋ยวบุญนี่แหละใหญ่ๆนี่แหละเพราะว่าทำให้อยู่
อ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้เล็กไม่ต้องก็ได้ไอ้ไอ้อันใหญ่นี่ก็ใช่
แม่กาแฟมาแม่ไปจัดการมันเนี่ย
กันแล้วก็
โอ้ยเบารถเนี่ยวันนี้
เบา
เป็นไง
กำลังนี่มันบ่ ค่ะ
กำลังแม่นบ่พ่อ
เกิดกำลังไม่ได้
กระจังกำลังมาแมน
อันนี้แม่นบ่
ไม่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 
อันนี้นี่เนาะ
ครับครับ
อ่ะโอเคแสดงว่า
ไอ้ไอ้เขาเขาเขานู้นด้านนู้นก็มีนั่นน่ะ
อันนี้แม่นบ่พ่อ
แมนอยู่ครับ
โอ้ใจดีเอามา
อันนี้อันนี้ไม่ใช่เนาะ
บริจาคให้พี่น้องดีดี
ครับพวกนี้ไม่นั่นตรงนี้นี่เดี๋ยวด้านนู้นไปไปเอาลงมายังเนี่ยด้านด้านด้านประตูด้านนู้นมีไหมมีไหมถุงถุงใหญ่ที่อยู่พื้นน่ะไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้วพ่อ
เออ
หมดแล้ว
โอเค
หมดแล้วเนี่ย นี่ นี่ครับ
เดี๋ยว
เอาขึ้นไปค่ะ
เดี๋ยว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 จัดที่ไหนครับหาเอาเดี๋ยวขึ้นให้หน่อยครับนี่
นี่ครับสวัสดีครับพ่อ
ก็ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้นี่ครับผู้ใหญ่ใจดี
นี่แหละครับ อยากจะไปให้ชาวสปปลาวได้อบอุ่นบ้าง
อ่า
ทานน้ำใจจากมีคุณครู
อ่า
คุณครูทำเพียรชุมพลเป็นครูเป็นรองผอนะฮะ
ครับ
อยู่ที่โรงเรียนเจซีบ้านอินแปงก็บริจาคมาเยอะเลยฮะ
โอ
แล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านน้องไฮหมู่หนึ่ง
้
ก็คุณคุณสุขบุตรพรม แล้วก็คุณแม่ คุณแม่ลมแสงศิลาก็จัดมาฮะ
ครับ
เยอะเลยครับ
เมียเมียมึงนะครับพี่น้องเนี่ย
เนี่ยเยอะมาเนี่ยเต็มรถเลยครับ
เตรียมรถเลยอ่ะ
เสื้อผ้ามือสองก็จริงอยู่ซื้อซื้อมือมือมือสองไม่เหมือนกับที่เขาขายในตลาดครับ
ขอบคุณ
อันนี้มือสองสำหรับครอบครัวที่ใช้แล้วที่ว่าลูกเขาโตขึ้นเขาก็พับเก็บเอาไว้อย่างดี
อืม อืม เสียผาไม่ไหมได้อครับพี่น้องนี่
ครับ มันมันมันแต่แต่ว่ามันก็เป็นเสื้อผ้าเก่า แต่ว่าส่วนมากเขาก็ใส่ไปแป๊บนึงเขาเปลี่ยน
แม่นแม่นครับ
เขาเปลี่ยน
เป็น
นี่พวกนี้ มีผ้าถุงของคุณครูก็สวยอยู่คุณครูทำเพียรแกใส่
ครับ
เวลาแกไปสอนเขามีผ้าถุงลายไทยลายอะไรอยู่ที่นี่แหละไม่รู้อยู่ตรงไหนฮะ
รอบ รอบที่แล้วผมก็เจ็บเอาน้ำพี่น้ำน้องแล้วไปไปแจกให้วันไหนฮี่เพิ่นก็มัก
เออ เออ
รอบหน้า มีก็เอามาให้เด้อนะเพิ่น
แบบเอาไปก็แบบมันแบบ
เพิ่นใส่เลยนะ
เพิ่นใส่เลยเด้เพราะว่าแถวบ้านมันก็
เฮาก็ดีใจ
อืม
คนมันก็หลายนะบางบางครั้งก็บ่
ซักเลยนะนี่
ครับ
พูดกัน
เพราะว่าบอกบอกบอกเขาบอกว่าพวกที่ที่จะมาให้เนี่ยไม่เอาเสื้อผ้าเก่าก็จริง แต่ว่าต้องซักก่อน
จ้ะ
อืม
ไม่เอาแบบว่าเอาที่ไม่ซักแล้วคอดำๆนี่ ไม่ต้องเอาใส่มา เพราะว่าเขาใส่ไปอยู่ที่นู้นเขาอาจไม่ซักแล้วก็อาจจะเป็นโรคอะไรนะโรคผิวหนังได้เนาะ
อืม ครับอนุโมทนาสาธุนำเด้อครับ
จ้ะ
พี่น้อง
ครับแล้วจะมีไหมอีกครับไม่ใช่แค่นี้นะ
ผู้ โอ้
มีตลอดทั้งปี เพราะจิตใจศรัทธานี่มีเยอะ
ครับมัน
แล้วถ้ามีโอกาสก็จะได้ไปด้วยครับจะได้ไปด้วยอยู่ให้ให้ให้แบบว่าให้ร่างกายแข็งแรงกว่านี้หน่อยเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าร่างกายก็ไม่ค่อยดี
เข้า ครับ ครับครับครับ
จ้ะ
เข้าก็บ่แม่น
อายุมันจะมากแล้วมันแก่แล้ว เราไม่อยากจะเดินทางไปไกล
รอบที่แล้วเราเอาไปแจกที่บ้านหนองกอกบ่กับพ่อไอ้วุฒิ
อยู่บ้านหนองกอกเนี่ยชชาวบ้านหนองกอกกันใกล้ใกล้ทางเขาบ้านนางฮีหั้นนะ
บ้านหนองกอก แม่น
อืมอืมเพราะว่าน้องพลอยไปด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
จ้ะ
อืมอืมก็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 มีคลิปอยู่
น้องก้อย
ก็มีคลิปนี้แหละไปเขาบอกว่าโอ้โหนี่ยากจนจริง
ครับ
ๆ เอาไปนี่ยากจน
โอ้โหมัน
บางคนเพิ่นก็บ่มี
จริงๆนะ
เขาเห็นรอยยิ้มนะพ่อมันมันเขาดีใจเด้
เสื้อใส่
อืม
ถ้าเรา
มีมีมีอยู่ก็เราก็บอกอยู่บอกว่า
อ่ะ
ทางกลุ่มคนเยี่ยมนี่ก็ก็บอกว่าถ้ามีอะไรก็ก็บอกเลยนะ ก็มี
ตอนนี้การเดินทางเขาก็สะดวกแล้วเขาก็เอารถข้ามไปได้นะครับ พี่น้อง
ครับนี่พี่สาวอยู่โรงพยาบาล
อืม อืม
เป็นโรคไอ้อะไรนะไอ้ไอ้ปอดติดเชื้อครับก็ก็จะได้ไปก็ได้แวะมามาให้ด้วยนะ
อืม ครับ ครับครับ
แค่น้องคำผางกับแฟนนี่ก็ไปก็ เราก็ดูคลิปอยู่ตลอดนะ
จ้ะ
ครับครับ
ป้าคือพาลูกข้าเมียเป็นหนาวคักแค่รู้ว่าแต่แต่บ้านเราก็ยัง
โอ้หนาวเด้อพ่อ
หนาว
ลมอยู่ อยู่ทางโน้นน่ะตายแล้ววัน
หนาวหนาวแห้งเนี่ย
หนาวแฮงแก้มน้องซันมาเนี่ยแต่ง
นั้นไป
แมนแมน
อืมไปไปไปยังไงนั่นไอ้ไอ้ไอ้กลมันทางนู้นคือกลคักแท้บัวคือเอารถผ่าน
มัน
หนักไปแล้วบ่
มันเฮ็ดบ่ได้พ่อมันต่อหลาย
อันนั้นตอมันหลายแม่ตอไม้มันหลายเพราะว่ามันเป็นป่า
ต่อ ต่อมันหลายครับเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ดอก
อยู่บ้านก็ปลูกอยู่อยู่บ้านก็ปลูกอยู่ปลูกแค่ห้าไร่หรอก แต่ว่าทำครึ่งวันเสร็จ
จ้ะ
ไถทีเดียวเขาเก็บขึ้นเสร็จรถเขายำยำยำเขาเอาตักผู้กี่เทเสร็จรถเราวิ่งไปหาขาย
เออ อืมครับ แต่
สามสี่ชั่วโมง
จ้ะ
ไถทีเดียวเสร็จ
อันนี้เลยมันมีหลายขั้นตอนเลยถ้าไม่ปั่นต้องไปตากแห้งจ้ะ
เออ แต่นู้นต้องไปฝานอีกเนาะ ต้องไปฝาน
ครับแม่น
ตากแห้งยังขนความซีอีก
ขาดก็ โลละสี่บาทกว่ามันแห้ง
อืม
สี่บาทกว่าครับมัน
ไปขายเมื่อกี้นี่สามบาทสามสิบห้าไอ้สองบาทสามสิบห้าตังค์
อืมที่เหล้าบาทเก้าสิบมันมันดิบเด้อพ่อ
อืม
โอ้ของหลายครับ
เป็นหัวหน้านางรำเนี่ยนะแกก็พวกแกก็มีอยู่ในนี้แหละ
ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับ อีพ่ออีเมียทุกท่านที่เอาของมาบริจาคให้
เพิ่นสิบ่ดีใจเป็นหยังบ่
ดีใจแล้ว นี่แหละเอาการสิไป พวกไอ้วุฒพวกเขาไอ้บอยไอ้ตะ พวกย่าโจะน่าสิไปน้ำนะครับ รอบนี้รถน่าสิไปหลายคันอยู่
แม่น
เพราะว่าเฉพาะรถผมคงกับไปว่าได้ดอก
แม่น
มันหลายไปเนี่ยพี่น้องมึงเอา
มันหลายแฮง
ต้องหางยืนเทียบด้วยยืนเทียบด้วยพุ่นน่ะหลายบ่ล่ะ
หลายแฮง
ผมเงินนี่รถเล่าอ่าอหย่างเนี่ยฮอนด้ายังพอเนี่ย
ไม่ไม่มันได้มันได้
ฮอนด้าซิตี้บ่
ซิตี้
ฮอนด้าซิตี้นะครับฮอนด้าซิตี้เอามาได้จังไดเนี่ย
เต็มข้างนอกข้างใน
เทียบทั้งหลักทั้งในเลยนี่เอา
ขนาดยังบ่เบิดอยู่ทางใน
เออ เดี๋ยวก็ท่อนสิยายให้หลายๆบ้านแหละครับพี่น้อง
แม่น
เดี๋ยวเราสิเบิ่งว่าใหญ่บ้านใดเนี่ยนะครับพุ่นน่ะใหม่ๆอยู่เสียใหม่ๆ
นี่สำหรับผู้เฒ่าด้วย
แม่นครับ
แต่ว่าเสื้อแบบนี้ใส่งานแต่งงานไม่ได้นะ
พ่อกินข้าวกินน้ำมาแล้วบ่
มาแล้วมาแล้วมันเดี๋ยวเพราะว่าจะได้ไปอยู่
เอาสิไปทางไหนยินบ่
ครับผม
แม่นแม่นคือยังงานมันกว่าก็เคยมีอยู่ค่ะเขาเจ้าเอามาลงข้าวเดียวก็หมดลุมลำลุมลำมาเอา
อือ ครับ อืม
อันนี้เขาซักแล้วนะแต่ว่ามันก็จะเป็นอันนี้หน่อย
บ่บ่บ่มันหยังพ่อโอ้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว
มันเก่าอยู่ แต่ว่าเอาไปทะลุมันก็อาจจะแบบจะนี้อยู่เนาะอันนี้
ครับ
เออ
จ้ะ
สำหรับเด็กน้อย
ดีอยู่
จ้ะ
ลูกสาวอะไรใส่ได้เนี่ย
อืม
จ้ะ
ครับ
ใส่ได้อันไหนคำผางใส่ได้ก็ใส่
ใช่เหรอเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
แต่เขา
อะ
อืม
เขาไอ้ไอ้เขาขายเสื้อมือสองแจ๊บบูหูมาห้องไผ่เด้
แม่นแม่นแม่นครับ
เป็นบอลเหรอบางคนเขาเป็นโรคผิวหนังเลือดตายมาอย่างนี้ก็ไม่รู้เขาเอาไปทานไปอะไรไปนี่มาเนาะเป็นบอลเหรอ
ครับอันนี้ เสื้อ ครับ
อันนี้กับมิตรลูกครูลูกผู้ใหญ่บ้าน
จ้าเป็นงานวัดนะเพิ่นไปลงเหมือนเหมือนสีบุญเรืองน่ะรองเท้าอะไรพวกนี้ไปลงแจก
ครับ
อืม
คนมาวัดนะ
จ้ามีคือกันอยู่อยู่วัดบันกอกก็มีกัน
เขาก็เลือกเอาไปใส่
เอาไปแจก
ช่วงช่วงหน้าหนาวมันตะลิตนเพราะเสื้อเสื้อผ้าเพิ่นสิบ่ค่อยหลาย
หนาวที่ไหนก็มีนะ
เสื้อแขนยาวสิบ่ค่อยมี แต่บัดนี้สิหน้าร้อนบัดนี้
อันนี้ต้องใส่เป็นของครูเพียรเนี่ย
เออสิ้น
ของครูทำเพียร
สวยสวย
ครูคุณไปเนี่ยนี่น้องคำผางใส่ไม่ได้มั้งตัวเล็กโคตรแต่ว่าไม่ไม่เกินความสามารถ
เอา
โอ้ยอย่า
หรอก
เอา
ว่าเถอะ
ถ้าใส่ได้แล้วก็ใส่เออ
คุณพ่อ
ใส่ได้
ใส่จะได้
ใส่ได้เหรอแม่
ผม
ได้ได้เลยได้ได้อยู่
อย่าเพิ่งว่าตัวเล็กเลยดู
นึกว่า
ได้วะ
ดู
จ้ะ
พี่น้อง
ของครูนี่นี่
มันได้อยู่
พี่น้องให้ทายอายุนะครับเดี๋ยวอะไรนี่ผม
ใส่ได้เป็นครูเลย
ผมทายอายุบ่ถูกได้นี่
อืม
ให้ทายอายุมา
ห้าสิบสี่
โอ้เราหาที่สี่
บ่แม่นบ่แม่น
หกสิบกว่าอยู่ดอก
ว่า หาที่สี่
แล้วเบาเล็ก
ใช่
บ่เว้าเรียน
เดินตัว
จะว่าเท่าไหร่หาสิเท่าไหร่
หาสิบกว่าตัวมันสิรุ่นเดียวกันกับแม่นี่บ่
บ่แม่น
เจ็ดสิบแล้ว
บ่
บ่
เจ็ดสิบแล้วแหละ
บ่ฮอด
เจ็ดสิบ
ปะนะบ่
เจ็ดสิบแล้ว
บ่ฮอด
ถ้าสันหาสิบหาได้ยังเถาซ้ำนี่ก็
เออ
เออ
ว่ารุ่นเดียวกัน
เอาเออเอาหาสิบหาก็ได้
ว่ารุ่นเดียวกันกับแม่น่ะ
เอาเจ็ดเจ็ดสิบกว่าได้แม่นี่แม่
ปะนะแม่นอยู่บ่
อันนี้ อันนี้ยังหกสิบเลยนี่จะหกสิบแล้วเนี่ยเนี่ย
ว้าแต่สันนี่หาสิบหายังเถาก็
เออ
อันนี้หาสิบแปดหาสิบเก้าด้วย
อ่ะ
โอ
นี่ เอ้อ
ก็เจ็ดสิบกว่าแล้วเนี่ย
สวยอยู่
บ่หลาเจ็ดสิบนี่แหละ
เพราะว่าแม่เนี่ยเรามา
เพิ่นสวยอยู่
เรา เรามาเขายังทายอายุเราผิด
อืม
คิดว่าอายุห้าสิบหรือสี่สิบนี่แหละ
ที่มันมาตอนแม่ไปขุดมันนั่นบ่
เออเรามานี่เรามา
ที่เราแกผามาหลายๆนั่นบ่
แม่แม่
โอ้
แม่น
นี่เรานี่เรามากินเอียงน้ำกันกับผูกแขนให้
เดือนใดเดือนสี่เดือนห้านั่นบ่
แม่นเรามานี่ละ
มาไกลวุฒ
มื้อนั้นมื้อนั้นแม่บ่ได้อยู่บ้าน
มันเฮ็ดมันเฮ็ดไอ้ไอ้ง่ายมาผิดซื่อๆดอกที่จริงบ่ฮอดดอก
แม่ไปขุดมัน อื มอืมเราหนุ่มๆอยู่
มันบ่ฮอดดอก
เราหนุ่มอยู่
ทั้งสองคน
นี่ยังเฒ่าเรื่อยๆผมเนี่ยนี่
โอ้
ให้เพิ่นก็เป็นน้องให้เพิ่นเป็น
เรายังไม่คนเจ็ดสิบไม่รุ่นบ่จะว่า
หนุ่มทั้งสองคนเพิ่น
ไม่รุ่นบ่
เป็นน้องให้เป็น
แกไม่ได้เสื้อผ้าต้องใส่ขาดขาดๆเนาะ
เนี่ยบ้าววุฒบ้าววุฒมันก็เฮ็ดสวนทั้งนอกมีสวนมะเขือ
เออเห็นอยู่นั่นว่าเพิ่นเพิ่นเห็นหยังอะ
เฮ็ดสวนครับสวนมะเขือ
บ่แม่นอันเพิ่นปลูกหยังนั่น
ปลูกมะเขือ
บ่บ่บ่ขายบ่ไม้ด่างนะ
ไม่ด่างก็ขายบักเขือก็ขายบักเขือเพิ่นหน่วยละครับ
เพิ่นว่าไม้ด่างมาแต่เบื้องต้นกล้วยด่างมันอยู่บ้านก็หลายอยู่ต้นกล้วยด่างเนี่ย
ต้นละห้าร้อยต้นละพัน
ถั่วที่เขา
ครับวันนี้พี่พ่อมันก็สิกลับแล้วนะครับ พี่น้องโอ้ขอบคุณขอบคุณหลายๆมันมีเสียผ้ามีแต่ตัวดีๆ
ครับออกมามา ของทุกอย่างเลยถึงเราวไหม
ครับถึงถึง
คำผางถึงเล่าวป่ะนี่
ถึง
ถึง
ถึงนะ ให้มั่นใจนะ
ถึงถึงถึง
ถึงละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าของที่เอามานี่นี่ที่ที่ที่พูนบริจาคมากกับไปบอกว่าของทุกอย่างจะไปให้ชาวมงหรือชาวสปปลาวเอออาจจะเป็นเสื้อผ้าเก่าหน่อย แต่ว่าเก่าก็มีคุณภาพ
อ่ะ ครับ
ก็เลยให้ยูทูบเบอร์สองผัวเมียนี่แหละเป็นสายบุญด้วยกัน
ครับ
ครับไปให้ถึงฝั่งฝันเนาะ
ครับผม
ทำบุญร่วมกันไม่ไม่ไม่ใช่มีแค่นี้นะ ยังมีมาอีกเรื่อยๆเนาะยายเนาะยังยังมีมาเรื่อยๆเราเราเป็นเป็นสายบุญด้วยกันก็ขอให้เป็นสะพานบุญให้หน่อย
ครับ ครับผม
ครับมีโอกาสก็จะจะไปเที่ยวด้วยไปเล่นบ้านบ้านนาฮีด้วย
ครับผมครับ ครับครับครับ ครับ ยินดียินดีต้อนรับ
กับหาเสื้อถ้าไปบ้านนาฮีคงจะไม่เอาเสื้อผ้าไป จะเอาขนมไปเต็มรถเลย
<laughs> เออดีดีครับ
ไปแจก
จ้ะ
เออไปแจก
แล้วนี่ให้ชาวบ้านแล้วครับพี่น้อง
ครับ
ดีดีอยู่เสื้อผ้ามันก็มันเยอะ
เยอะในถุงมันแตกเต็มถุง
ผมว่างลงเมื่อกี้แล้วมันเลยแตก พอแล้วก็สิเดินทางแล้วก็สิเอาไป
เดี๋ยวตัวนี้จะถุงใหญ่ๆนะ
แบ่งปันพี่น้องอยู่คนไทยต่อ
เดี๋ยวอย่าอย่าเก็บอันนี้ให้ดูมันมันมัน
ต่างบ้าน เสื้อผ้าข้าราชการนะครับ พี่น้องมันก็ยังดีๆอยู่เพิ่น
เป็นคู่เป็นเป็นคู่เป็นอาจารย์สอนอยู่ราชภัฏก็มีให้เป็น
ครับ เนี่ย
อันนี้ก็เป็นเสื้อ
เออ
เสื้อหนาว
สว่างใส่ได้เลยเนี่ย
อืม
สว่างก็ใส่ได้
เสื้อก็ดีอยู่ตรงน้อยยายเนาะ
อ่า ดีดีอยู่
นะนะเนาะ
ดีคนคำพังอะใส่ได้
อืม
พังใส่ได้
อันนี้คำถามไม่ต้องใส่เด้อ
นี่เด็กๆ นี่พ่อเพิ่น
ใส่ไม่ได้หรอกมันตัวเล็ก
เพิ่นอารมณ์ดีนะครับ พี่น้อง
เนี่ย
ยายก็ไม่ต้องใส่นะตัวนี้นะ
เออใส่ไม่ได้
ถ้าถ้าใส่แล้วเป็นเด็กทันทีนะ
จ้ายายใส่ไม่ได้
คำถามก็ห้ามนะ
ครับ
ใส่แล้วมันเป็นเด็ก
บอกบอกเมียด้วยนะอย่าใส่นะเถ่าว่าท่าน
เออ
เอารอไปผู้สาวตัวกว่านี้หน่อยนึงนี่มันไม่ใช่นี่นะแต่ตัวนี้ใส่ได้นะแต่ใส่เวลานอนหน่อยสองคนผัวเมียหน่อยนะนี่นะ
เป็นจุดนอน
มันไม่ใช่ของเด็กๆนะเขาเล่นยังเขาเนี่ยนะเป็นชุดของเด็กเลยนะ
เออสว่าก็ใส่ได้เด้
แม่น
เนี่ยไอ้
พี่
อันนั้นน่ะ
โซวาโซวาบอก
ตะวาใส่ได้ไหม
แม่น
จ้า
เออโซวาใส่ได้นี่
อ่า เดี๋ยวให้ตะวาใส่
น่ารัก เออเขากับเป็นเขากับเป็นลูกสาวน่ะไอ้เพื่อนไอ้พร้อม
นี่เด้สว่า
พี่เพื่อนน้องพร้อม
นี่แม่
เออ
นี่
พี่ตะวา
สว่า
มาดูที่ถึงสุภูนะลูกตะวาเอ้ยมาดู
บุ้ยดีใจมามาดูมาดูเร็ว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 
ดูที่ตาจะให้เอาเร็ว เร็วเร็วเร็ว
บิกกี้นะ
ได้อยู่มั้งตัวนี้
มาขอบคุณค่ะเอาเร็วเร็วให้ขอบคุณค่ะตาจะให้ใส่
สวยอยู่
หึ
อะ
เรายังไงต้องทำยังไง
ทำยังไง
ไหนนะจ๊ะโอ้ยไหนลอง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 
ลองดูสิ
เฮ้ย
เข้าเลย
ติดเสื้อแขน
จับ
เสื้อแขนยาวไหม
จับ
อืมอ่า
ติดเสื้อแขนยาวไหม
ใส่ได้อยู่
ดูข้างหลังดู
ถ้าเสื้อกันยาวออกก็จะพอดี
ไหนไม่เป็นไรก็ดูนี้ก่อนไม่เป็นไร
ใส่กันยาวออกแล้วก็ใส่ได้
เออใส่ได้
ลองลองเฉยๆ
ใส่ได้
อ่า
โอ้
สวยอะเอาเสื้อกันยาวออกแล้วก็ใส่ได้
จ้านี่นี่
ได้ ทำไมน่ารักจังเลย
เออ สีชมพูด้วย
เออ
สีชมพูด้วย
เดี๋ยวสิบบ่มี
ไม่ใช่มันจะใส่พันคอด้วยเหรอ
โอ้เออสิบ
สิบบ่มีแต่เดี๋ยวเขาเฮ็ดขั้นก่อเอาก็ได้เลยเนี่ยแต่ว่านั้นจะได้
ไปแปลงเอา
อะสิบ
อันนี้ก็สวยในโลกเนี่ย
นี่ก็สวย
เออ
อันนี้ก็สวยนะนี่บุ้ยมีแต่ของที่สวย
มันมัก
น่าชอบแป๊วไปแล้วไปไม่อายใส่ดูสิ
อันนี้สงสัยจะเป็นให้ยายไปนาแล้วมั้งเนี่ย
เออ
อืม
เสียใหม่ๆอยู่
ค่ะ เดี๋ยวย่ายเอาอันไหนเป็นตาใส่ก็ใส่อยู่ดอก
เขาเขาเขาเอามาให้เขาก็ไม่ใช่ว่าขี้ร้ายขี้อย่างเนี่ยนะเขาก็โอเคอยู่
ค่ะ จ้า
อันนี้เป็นเสื้อซับเขาดอกนี่
ไม่ได้
เนาะ
เห็นไหม
สงสัยจะเป็นเสื้อซับนี่
มันนั่นไปซื้อโลก
อืม
<laughs> เราก็ไม่รู้แล้วเนาะ
เออ
แต่
เราก็วิจารณ์ไปเฉยๆนี่แหละ
แต่เราก็จะแลดู
อ่าครับผม
อันนี้ อันนี้เมียใส่ได้ได้นี่นะ
ครับ
แต่คอมันกว้างหน่อย แต่อย่าก้มนะ
เสื้อผ้าก็มีแต่ดีๆน่ะ
ก็ใส่อย่างนี้แหละมันก็สวย
อืม
ครับ
สวายอีกแล้วมั้ง โซวาอีกแล้วมั้งนี่ไม่ใช่หรอก แม่โซวาก็ใส่ได้พูดของผู้ว่า
ตัวว่า
เออ
เยอะแยะเลย
คำผางก็ใส่ได้นี่
ใส่ได้อยู่
ใส่ได้ก่อนคุณนะโอเคครับผม
ไป พ่อที่เดินทางต่อนะครับเอ้า
ครับครับครับ เรามาส่งของขวัญนะ
ที่เดินทางไปวัดป่าบันเคาะ
ครับ ครับบ๊ายบายครับ
ไปเอาไปส่งเพื่อนขึ้นรถกันครับพี่น้องไปไปพ่อ
อ้าวไปนะยายนะทุกคนนะครับกลับนะครับกลับกลับแล้ว
ขอบคุณหลาย ๆ นะครับพ่อไป ครับ ครับผม ครับผมมาถ่ายกินเขาวน้ำกันเนาะ
ครับผม ครับบอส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 เดี๋ยวนี้นะครับ
อ่าเดินทางปลอดภัยครับพ่อเนี่ย
แต่ว่า
ครับผมครับผม
มีด่านอยู่ข้างหน้าเอาออกให้หน่อย
ไอไอไอ
มีมีด่าน มีด่านอยู่
โอ้ มาดานเพิ่น
นะอย่างนี่แม่พระกิเล็กนะ
เพิ่นอารมณ์ดีครับเพิ่น
คนเราต้องอารมณ์ดี
บ่เฒ่า
อายุก็ยืน
ค่ะ
อย่าโมโห
ครับ
โมโหแป๊บเดียวก็หาย
ครับ
ครับบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายครับไปโอ้ขอบคุณพ่อครู่แม่ครู่ทั้งหลายนะครับ หรือว่าท่านนายกผู้ใหญ่บ้านหลายๆท่านนะครับที่เอาของไป
อุ้ย
ขยายอยู่สปปลาวนะครับ พี่น้อง
อยากนอนแล้วติ
เดี๋ยวผมก็สิเชื่อว่า เอาไปเที่ยเดียวบ่เบิดดอก
ต้องสองเทื่อต้องเอาไปเทื่อเทื่อละหน่อย
แม่นบ่
ถ้าว่าเขาไอ้วุฒอหย่างไปนำก็จะได้เอาไปลายเนาะเพราะว่าเพิ่นมีรถกระบะ
แม่น รถกระบะน่าน่าสิช่วงเดือนมีนาเมษาพู้นล่ะก็เบิ่งว่ากันเอาเฉพาะของพี่น้องเราสิเอาไปบริจาคก็หลายคือกัน
แม่น
เอ้า
ไปกดเยี่ยวไปเยี่ยว
ของหลายแฮงของ
เขาปั้นเขาปั้น มามาช่วยยกหน่อยครับ
ไปเข้ากล้องหน่อยไป
เขาปั้นฮะ
อีหยัง
เธอเธอช่วยยกหน่อยครับ
โอ้สวัสดีครับพี่น้อง ไปช่วย อยู่ปะวะ
ช่วยยกหน่อย
ฮะ
ช่วยยกหน่อย
โอเคครับ
เอ้ย
พูดดีๆเลย
โอเคเอ่ออันนี้ให้เขาปั้นใจลาให้เขาปั้นยกช่วยครับ
นายกช่วยถ้างั้นก็ไม่ได้ไปไหน
ให้ธันวานอนตื่นก่อนค่อยไป
นี่ไงพี่เขาปั้นเขาเป็นเด็กดีนะนี่นี่ดู
เอาไว้ตรงไหนครับดิ
เอาไว้ตรงคุณครับ
เอาครับ
เนี่ยโอ้มึงเนื้อพี่เขาปั้น นี่ไงอันนี้เป็นลูกป๊าดทัวนี่เขาปั้นเป็นเด็กดีมากเลย นี่เอาไว้ตรงนี้แหละครับ
ฮะอีหยังก่อนครับ
ไว้ตรงนี้ก็ได้ครับอ่ะเดี๋ยวผมขอตัวเก็บของด้วยครับพี่น้องนะเขาปั้น